วัสดีนะครับก็วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 20 เมษายนนะขอพระคุณความรัก และการปกป้องของพระเจ้าอยู่เหนือพวกเราทุกคนนะครับซึ่งช่วงนี้เราต้องการอย่างมากทีเดียว พระธรรมที่เราเอง จะอ่านศึกษาด้วยกันอยู่ใน1โครินธ์บทที่15ข้อ1ถึงข้อที่11จริงๆก็เป็นเรื่องเดียวกันแต่ แบ่งเพื่อเพราะเนื้อหามันยาก และกว้าง นะครับมาก จึงแบ่งเป็น2ตอนหรืออาจจะ3นะครับก็วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการตายและการเป็นขึ้นมาของพระเยซูซึ่งตรงกับเราอยู่ในช่วงของเทศกาลอีสเตอร์พอดี นะฮะก็เปาโลได้พูดถึง ปัญหา หลังจากที่พูดถึงเรื่องของของประทานในบทที่12ขั้นด้วยบทที่13ความรักแล้วก็ถึงบทที่14พูดถึงเรื่องของประทานเฉพาะ2การใช้ในคริสตจักรคือของประทานการพูดภาษาแปลกๆและการเผยพระวจนะ นะครับแล้วเปาโลก็ขยับมาพูดถึงเรื่องของ สำคัญอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันหรือเป็นปัญหาหรืออาจจะเป็นคำถาม ที่คริสตจักรโครินธ์ได้ถามมานั่นคือเรื่องเกี่ยวข้องกับการตายและการเป็นขึ้นมาของพระเยซูนะครับ ผมเองแบ่งออกเป็นในตอนนี้ได้5หัวข้อด้วยกันหัวข้อที่1เรื่องการตายและการเป็นขึ้นมาของพระเยซูเป็นรากฐานความเชื่อของคริสเตียนครับอยู่ในข้อที่1นะครับได้ยอมรับไว้เป็นฐาน สังเกตดูว่าเป็นฐาน นะครับและตั้งมั่นอยู่นะครับในข้อที่1นะครับถ้าเราสังเกตเราเคยท่องจำหลักข้อเชื่อของอัครทูตนะครับ ก็จะเป็นเรื่อง ในเรื่องการตายและการเป็นขึ้นมาก็เป็นหนึ่งใน ทำไมครับหลักข้อเชื่อของคริสตจักร หรือหลักข้อเชื่อของอัครทูตนะครับที่ว่าข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเยซูทรงทำไมครับสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้ว3วันทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนั้นถือว่า เป็นหนึ่งในหลักข้อเชื่อซึ่ง พวกเราคริสเตียนแม้ว่าจะมี คณะนิกายที่ต่างกันแต่ทุกคนจะต้องยอมรับเหมือนกัน นะครับซึ่งอันนี้เป็นฐานที่เราตั้งมั่นความเชื่อของเราไว้ นะ ประการที่2ก็เป็นหนทางความรอดของคริสเตียนอยู่ในข้อที่2ในข้อที่2นะครับซึ่งจะทำให้ท่านรอดถ้าท่านยึดตามหลักคำสอนที่ข้าพเจ้าได้ประกาศเว้นแต่ท่านเสียท่านเชื่อเฉยๆเราสังเกตดูในข้อที่นี้นะครับว่า พูดถึงเรื่องของ คำสอนเรื่องของการตายและการเป็นขึ้นมานั้นก็ เป็นไม่เพียงแต่เป็นฐาน นะครับของความเชื่อคริสเตียนที่วางแต่ความเชื่อนั้นเองนำเรามานะครับการยอมรับในความเชื่อของเรานั้นเองทำเรานำเรามาถึงทำไมครับเรื่องของ ความรอดใน พระเยซูคริสต์เจ้า นะเราจำได้ในโรมเปาโลพูดบอกว่าครับผู้ใดยอมรับด้วยปากและเชื่อด้วยใจ นะในข้อที่1พูดถึงการยอมรับแล้ว กับนำมาผลที่ตามมาคือเราจะได้รับความรอด นั้นถือว่าเรื่องของการเป็นขึ้นมาจากความตายถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากทีเดียว สำหรับคริสเตียนนะครับ เราจะต้องยอมรับ เชื่อในพระเยซูเป็นพระเจ้าและยอมรับว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ บนไม้กางเขนและทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย นะครับเพราะการเป็นขึ้นมาจากความตายเป็นการพิสูจน์ถึงความ เป็นพระเจ้าของพระองค์และเป็นการพิสูจน์ว่า พระองค์ ให้ความมั่นใจแก่พวกเราว่าเรา พระองค์สามารถที่จะช่วยเราให้รอด พ้นจาก ความบาป นะ และอำนาจแห่งความตายได้ ประการที่3ครับเปาโลเน้น ต่อพูดถึงเรื่องว่าการตายและการเป็นขึ้นมาเป็นหัวใจของข่าวประเสริฐที่คริสเตียนประกาศอยู่ในข้อที่3กับข้อที่4ถ้าเราสังเกตดูพระคริสต์ได้ทรงวายพระชนม์และทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตาย ตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ นะตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์พูดถึง2ครั้งด้วยกันหรือจะพูดได้ว่าเป็นหัวใจ นะครับของหลักคำสอนของพระคัมภีร์ก็จะว่าได้ นะหรือข่าวประเสริฐนั่นเอง พี่น้องเวลาเปาโลไปประกาศ ในการมีมิชชันนารีเปาโลไม่พูดสิ่งอื่นใด นอกเหนือจากการ ที่พระคริสต์ได้ทรงตายและการที่พระองค์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย เพราะว่านั่นเป็น ฤทธิเดชของพระเจ้าที่จะ ช่วย เรา ให้รับความรอดนะครับนั้นถือว่าเป็นหัวใจ นะ คำสอน ของพระคัมภีร์นะครับ ประการที่4ครับมีพยานบุคคลมากมายได้เห็นครับในข้อที่5ข้อที่8นะครับหลังจากที่พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตาย40วันที่พระองค์อยู่ในโลกนี้ นะพระองค์ได้ทรงปรากฏแก่ เคฟัสเปโตรปรากฏแก่อัครทูต12คน แล้วปรากฏกับพี่น้องพร้อมๆกันถึง500คนในครั้งเดียว แล้วคนสุดท้ายพระองค์ก็ปรากฏแก่เปาโลนะเพราะฉะนั้น บุคคลเหล่านี้ที่เห็นด้วยตา มีพยานบุคคล พยานบุคคลนั้นถือว่าเป็นพยานที่สำคัญ ในคดี นะครับ มีพยานเหตุในบุคคลที่เห็นพยานวัตถุ แล้วก็ พยานทางด้านวิทยาศาสตร์ ประการที่5ครับเป็นพระคุณต่อคริสเตียนในการรับใช้นะครับในข้อที่10ถึงข้อที่11เราสังเกตดูจะมีคำว่าพระคุณ พระคุณ พระคุณ และเปาโลบอกว่า พระคุณของพระเจ้านี่เองที่ประทานแก่ข้าพเจ้านะครับไม่ได้ไร้ผลตรงข้ามข้าพเจ้ากลับทำงานมากกว่าพวกเขาเสียอีก นะพระเจ้า นะครับ เป็นพระคุณให้กับพวกเรา ในการที่เราเองเลือกเราให้เป็นผู้รับใช้เหมือนอย่างที่เลือกเปาโลให้เป็นอัครทูต นะ เมื่อเราเองได้เชื่อ ยอมรับพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์เป็นขึ้นมา เรารับพระคุณคือความรอดและนอกเหนือจากนั้นพระองค์ยังให้เกียรติเรา ให้พระคุณเพิ่มแก่เราในการที่เราเองจะมีโอกาสได้ ทำงานรับใช้พระองค์ และงานที่พระองค์มอบหมายให้กับพวกเรา ดังที่ปรากฏอยู่ในมัทธิวบทที่ 28 นั่นก็คือให้เราประกาศ ออกไปประกาศ นะครับข่าวประเสริฐแห่งความรอดนี้นะครับก็ในข้อที่ 11 เปาโลก็พูดว่าเราทั้งหลายก็ได้ประกาศอย่างที่กล่าวมานั้น แล้วท่านทั้งหลายก็ได้เชื่ออย่างนั้น นะครับอันนี้เป็นหน้าที่ที่ผูกพันพวกเราที่เป็นคริสเตียนทุกคนที่พึงควรที่จะกระทำ ขอพระเจ้าทรงอวยพรพวกเราให้เรามีความเชื่อ และความเชื่อของเรา ความมั่นใจที่เรายอมรับ เชื่อในพระเยซูเป็นพระเจ้าทรงสิ้นพระชน เพื่อรับ ไถ่โทษบาปแทนเรา และพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายพิสูจน์ให้หลักประกันว่า พระองค์สามารถที่จะ ประทานความรอดหรือชีวิตนิรันดร์กับพวกเราได้ ขอพระเจ้าอวยพร พวกเรา ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า